บ้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดูไดโนเสาร์เคยเห็นไดโนเสาร์จริงๆว่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ตอแหล
ตื่นเต้นจังเลย
นี่
เฮ้ยหัวมันติดปะน่ะ
และสองคนนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าวัสดุทำจากอะไร
ยางลาเท็กซ์ เป็นยางไงน่าจะยางลาเท็กซ์อะ
เขาบอกแตะไดโนเสาร์ได้จะโชคดีปีใหม่
จริงว่า
จริงจริงจริงแต่ต้องให้แตะที่หางมันนะ
แต่ไม่ถึงกูตัวเตี้ย ถ่ายแล้วเหรอ
เออ
เรากำลังจะไป Toys R Us นะครับที่ไหนวะเนี่ยที่เนี่ย
central world
นี่เจอแล้วเอามาซื้ออะไรเนี่ยพี่โจ
มาซื้อยาน kyloren ที่ตามหาในเทปที่แล้ว
เจอยัง
นี
ไค่โรเรน
ดูราคา
550เอง
550ราคาเป็นมิตรกับโจมาก
นี่จะเป็นหน้าพี่โจตอนกลับไปนะเราสอนเราได้สินค้าแล้ว
<laughs>
ยิ้มยิ้มเปล่นเลย
เฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่วะมันถูกกับเซนทรัลนะเซนทรัล2,900นี่2,000เองอะ
อันนี้งานของค่ายอะไรพี่โจ
hasbro
เป็น statue
เป็น statue มีไฟด้วยลองพลิกด้านหลังดู
อู้ยได้ Stormtrooper ด้วยปะเนี่ยได้แค่
ไม่ได้
vader ตัวเดียว
ใช่
อ๋อไฟที่เป็นระเบิดแผงวงจรตรงนี้
ใช่ อันนี้ยาน kyloren กล่องมันเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ยเอ้ย25 เซนก็ไม่เล็กแล้วนะ
ถ้า25 เซนฟุตหนึ่งก็จะประมาณนี้ นี่ดูไกลแรกนึกว่าจอห์นสโนว์พอดูใกล้ๆออกมาอ้าว kyloren ไอดอลผมในภาคนี้เอง
เออไปชอบมากเลยอะ
ยิงมันทุกกระบอก
โจจะไปไหนต่อ
bubble
อุ้ยอุ้ยชอนบับเบิ้ลหนูชอบ
ก็จะเป็น bubble ทรงประหลาดนะครับแต่เป่ามาไม่น่าเป็นดาวหรอก
เหรอ
ไม่เป็นดาวมันจะเป็นวงกลมมา
ใช่
ถ้าเป่าเป็นดาวนี่คือพี่วงการวิทยาศาสตร์ได้เลยนะ
อันนี้จูเนียร์เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย
เท่าไหร่ 489
480โอ้โหจูเนียร์ซื้อของแพงมาเนี่ย
เออ
รุ่นนี้นะถ้าใครอยากได้ฟองเยอะๆแนะนำให้ซื้อดีจริงๆ
อ่ะ
คือแต่ก่อนเราเคยไปเช่าเครื่องทำ bubble แล้วก็ยิงออกมามันก็วงจรก็ได้เท่านี้แหละแต่คือหลายพันบาทอะไม่คุ้มเลยเท่าเครื่องนี้400คุ้มเหมือนเครื่องทำ
ก็ได้เท่านี้แหละ
bubble มาเองเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูล็อกนี้กัน Star Wars ล้วน
นี่มียัน Rogue One เลยนะครับ
Black Series
ทำไมมันถึงชื่อว่า Black Series ครับ
มันเป็นรุ่นใหม่ไง
อ๋อคือ
ทำในสเกล6 นิ้ว
อ๋อได้ชุดผ้าด้วยนะ
ใช่ราคา870 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ
อ้าวทำไมที่นู่นขายเป็นพันน่ะ
ที่นี่เซลล์อ่ะเฮ้ยบอกเลยช่วงนี้
ชอบชู
Toys R Us sale สุดกว่าในห้างทุกห้างเลยอ่ะ
ชอบมากเลยชูก็
<laughs> ทำไม
R2-D2 5,900เนี่ยอ๋อเป็นตัวบังคับนี่ไง
อ๋อคือตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อบังคับด้วยนาฬิกานี้
เฮ้ยแค่นาฬิกาฝ่ายต่อต้านจะมีโลโก้ฝ่ายต่อต้านด้วย
ขายแยกอีกแล้ว
ไม่แย่นะเขาขายพร้อมรีโมทเลยราคา 5,490 บาทเท่านั้น
อ๋อ
ไอตัวนี้วิ่งได้จริงๆเลยนะ กับพื้นเลยนะ
ตัวนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ดาบที่แนะนำว่าเหมือนและสวยงามมาก
จบเลยนะ
จบเลย
ลุคสกายวอล์กเกอร์ 11,500
skywalker 11,500 บาท
แล้วประเด็นคือจะหมดแล้วนะ <laughs> เหลือดาบเดียว
เหลือด้ามเดียว
นี่บอกเลยสินค้าใหม่ล่าสุดนะแต่จะหมดแล้ว
ฮิต
ฮิตมาก
อีกอันหนึ่งก็น่าโดนนะ kyloren ก็เหลืออันเดียวนะ
ใช่เหรอ
เหลือกล่องสุดท้ายแล้วครับ
เออเออว่ะอุ้ยอุ้ยแต่อยากเล่นดาบไฮโดรเลนอะ
มีแง่งด้วย
นะ อันนี้เห็นเบสบอกอยากได้
ไหน
ค้อนโยเนีย1:1
เอ้ยอยากได้อยากได้
8,900 อยากได้อยู่ไหม
หูแพง ไม่อยากได้นะพี่
ค่าย hasbro รุ่น Legend Series มีเสียงมีไฟแน่นอน
มันมีไฟด้วยเหรอ
ควงแล้วมีเสียงครับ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 ด้วยนะ
8,950เนี่ย
เซลล์อยู่ Commander ชุดพรางนะครับ ราคาปกติ 1,700 ใช่ไหม แต่ถ้าเอาบัตรสมาชิกมาเนี่ย เหลือ 1,200 สวยนะ สวยนะ ซึ่งผมไม่ได้บัตรมา
ไอ้นี่มันอยู่ภาค Revenge of Sith ป่ะพี่ Revenge of Sith ภาค3ใช่ไหม
น่าใช่เพราะว่าชุดป่า
ที่ตอนสุดท้าย ใช่ที่โยดาไปช่วยอยู่
มี โยดาใช่ใช่ใช่
สวยนะครับชุดนี้ได้ความเป็นทหารอยู่เหมือนเดิม
ใช่ เคยเล่น G.I. Joe ป่ะ
เคยพี่
เดี๋ยวนี้มันจะมีซีรีส์ทหารอันหนึ่ง
โหผมไม่ได้ติดตามนานแล้ว
ชื่อ True Hero
ฮีโร่ของจริง True Hero
เออ เออ คือ G.I. Joe ว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมด้วย
อ่า
character มันเท่แล้วล่ะ แต่อันเนี้ยมาดูเป็น
อ่า
character ธรรมดาเว้ยแต่อุปกรณ์แม่งอลังการมาก
ครับ เด็กแค่
นี่คือเรือดำน้ำเว้ย
เด็กแค่เรือดำน้ำเจโจก็มีเรือดำน้ำนี่
เฮ้ย
แต่มันไม่ใหญ่อย่างนี้ไง
โอ้โหของเล่นแม่ง
มันอลังการอ่ะ แล้วเนี่ย ดู
เหมือนกับเขาจะพยายามดันฮีโร่ฝั่งนี้ขึ้นมา
การ์ดหน่อยการ์ดหน่อยล้ำเบ้อเริ่ม แล้ววิธีถือทำถือไงรู้ป่ะ
คือไงครับ
หิ้วปีกครับ
แค่เด็กถืออย่างนี้มาเล่นกัน
ถืออย่างนี้เลย
โอ้ตอนเด็กเป็นเด็กได้อย่างนี้ไปนี่คิดแตกเลยบ้าเลย
บ้าเลย เออ
ไม่เอาแล้วกงการ์ดโยน
detail ไหม
detail ก็ถือว่าดี
ทิ้ง
โหยสวยเลยแหละ
จัดว่าสวยเลยล่ะครับ
ใช้ได้แต่ detail character ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แต่ detail พวกยานนี่บอกเลยว่าเด็กจะได้จำลองแบบว่าเครื่องบินของจริง
ราคาอยู่ที่อะไรอ่ะพัน
อืม ลำนี้ 1,700 very cheap เลย ถือว่าถูก ถือว่าถูก
โอ้มีทำไมมีโฮมมีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
ลำเบลเลอร์ เยอะไปหมดเลย
นี่ไม่ใช่ปืนกลนะครับอันนี้ missile นี่
เขียนว่า missile เลยนะ อ๋อนี่ไงข้างๆนี้
missile ตกลงปืนกลหรือ missile
ถ้าราคาย่อมเยามาหน่อยก็จะเป็นฝั่งนี้ เป็นพวก character ตัวละ100กว่าบาทเอง
อ๋อ เฮ้ยพี่โมไม่กดไลค์
อะไรอ่ะ
เรือปล่อยเครื่องบิน อันนี้คือเสกเครื่องบินกำลังจะบินออกนี่เวลาปล่อยเครื่องบิน
อ๋อ
คือนี่แนะนำเลยนะ มีลูกมีหลานซื้อให้เล่น ไม่แพงมากแล้วก็สวยมากใหญ่มาก
1,900
1,900 เซลล์จาก 2,000 2,100
หนักด้วยสำหรับคนที่อยากได้ไดโอรามาสำหรับหุ่นยนต์เนี่ย
เฮ้ยมันเป็นลานที่จอดเลยเหรอ
ใช่เรียกว่า
ใช่เรือบรรทุกเครื่องบิน
ได้ไดโอรามาสเกลขนาดใหญ่เลย
อืม
มีเสียงด้วย
อีกอันที่ชอบนะ จะอยู่ด้านหลังเบส จะเป็นพวกรถละ รถที่แบบไม่ใช่เครื่องบินแล้วนะ
เอ๊ะมันมาเป็นฉากให้เลยนี่พี่
ใช่
อุ๊ยแต่ฉากเขาก็เอ๊ะมันปริ้นนี่หว่า
เป็นกระดาษ
เป็นกระดาษเป็นกระดาษ
ฉากสำหรับคน
แต่ก็ไม่แพง
สำห
1,700
1,799
รับพวกดักแก่และลึกความหลังของเล่นสไตล์ยังมีอยู่
เด็กๆเราก็เคยเล่นนะอย่างเงี้ยนะ
เคยเล่นเป็นทหารจิ๋ววางอย่างนี้
เออโอ้มันคือมันครบเซตไง
มีค่ายมีภูเขามีรถถังตอนเด็กได้อย่างนี้ไปก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
นี่เซ็ตเท่าไหร่เนี่ย
1,999 บาท
เฮ้ย1,900เลยเหรอ ถ้า1,900ถือว่าแพงนะ
แต่สมาชิกได้แค่ 1,195 เองนะ
เหรอ
โอ
เฮ้ย้
อันนี้ก็เจ๋งนะ400กว่าบาท
เป็นถังใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นสมรภูมิให้
ใช่
นี่ไง
อุ๊ยอุ๊ยมันเป็นทหารเขียวเขียวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันยังเป็นเขียวเขียวอยู่เหมือนเดิมปะ
เป็นอยู่
เขียนเหมือนเดิม
ไหนไหนไหนดูหน่อยมีปะ
นี่ไงเหลืองเขียวเหมือนในเกม
นี่
Army Men เลย
เท่าไหร่เนี่ยเนี้ย400
485 บาท
485 บาท
เซลล์จาก 699
ก็โอเคนะ
เฮ้ยวันนี้เรามาวันดีนะ เซลล์ทุกอย่างยกเว้นยานฉัน อนนะครับ อันนี้น่าสนใจที่สุดพลาสติกคิดโดเรมอน
พลาสติกคิดโดเรมอนต่อไม่พอสำหรับคนที่อยากรู้โดเรมอนเป็นข้างในนี่ข้างในแม่งต่อเห็นทั้งเครื่องยนต์เลย
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
มีไส้ในให้ด้วย
นี่นะของต่อมาแล้วถอดหน้ามันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยถอดหน้าได้ด้วย
แล้วถ้าใครไม่อยากถอดก็มี part ใสให้นะครับ part ใสก็คือตัวใสไง
เหมือนเรามองเอ็กซเรย์อ่ะ
ราคาห้าง
ร้อย
1,680 บาทน่าซื้ออ่ะ
น่ารัก
ดูแบทแมนดูตาดูตา บรูซเวนคุณควรนอนบ้างนะ
จริงเหรอ หนึ่ง เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะตัวนี้
เนี่ย Light and Sound Dino 799บาท
อ๋อ
อ๋อ
น่ารักไหมครับ
<laughs>
นี่เรซินด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เป็นยาง
ไม่ใช่นี่เรซิน
แต่ยางตันน่ะ
โอ้
เฮ้ยจะบอกว่าสเกลดีมากสีตัวนี้สวยเลยนะ
ลงสีจัดว่าสวยเลยตัวนี้
ใช่ตัวเท่าไหร่วะ 1,375 บาท
375 บาทเนี่ยแต่ผมว่ารู้สึกมันน่าลงสีเห็นถลอกนึกคิดว่าเป็นเรซิน
เป็นยางเป็นยางเห็นนะยางตันน่ะ
อ๋อยางตัน
เอาไปเล่น Jurassic Park สนุกเลยนะ
ได้เลยตอนเด็กได้อย่างนี้ตัวนึงก็กรี๊ดแล้ว
นะ
ตอนเด็กได้ไดโนเสาร์แบบว่าเป็นยางโง่ๆไม่มีสีลงให้ก็จินตนาการเองว่านี่แหละคือทีเร็กซ์
โถอับเฉาเหมือนกูเลย
อับเฉาเหมือนกัน แพนด้าถืออะไรวะ อ๋อไม้ไผ่
เฮ้ยซีรีส์นี้มันทำสีสวยนะ
สวยหมดเลย
ดูดิ
สเตโกซอรัส
แพนด้าฮิปโปก็สวยดูดิถ้าใครดูจูแมนจี้
อะไรวะเออจูมันจี้
น่าจะชอบฮิปโปตัวนี้
ม้าลายถ้าเกิดเราซื้อไปไหว้นี่เทพคงดีใจมากเลย
เพราะมันเหมือนมาก
เอ้ยเหมือน
สวยกว่าปูนปลาสเตอร์ที่ถวายกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าใครมีงบก็บูชาม้าลายอย่างนี้นะครับ
ใช่ ก็ Toys R Us นะครับ
Toys R Us นะครับ
นี่พี่โปโป490กวางมู490ซีบ้าเนี่ย450
กวางเลยนะ
กวางมูส
เออกวางมู
ไม่ใช่กวางลินเดีย ตกลงกวางเลยนะ
<laughs> กวางมูส
กวางมู
กวางลินเดีย
อ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยคือเซตของ Animal Planet
ใช่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ถือว่าคุ้มนะ
เหรอ
บอนโตซอรัส
นี่อันนี้เหมาะกับบ้องมาก
อะไรครับ
ตัวเหี้ยครับ
เฮียซอรัสเหรอครับยาวไป
คือ จริงๆอ่ะมันใช่เว้ยแต่สีมันไม่ใช่ถ้าเราเพิ่มสีเป็นเกล็ดๆแดงๆ
เขาเรียกว่านี่ไม่ใช่พันธุ์ไทย นี่พันธุ์ต่างประเทศเขาเรียก Dragon Komodo
อ๋อโคโมโด
Komodo Dragon
มันจะมีโคโมโดตัวเลนตัวเหี้ยนี่ไม่ใช่พูดไม่สุภาพนะมันคือตัวเหี้ยจริงๆ
เออ ตัวเหี้ยจริงมันตีอะไรผม
ทำไมต้องเตะ เฮ้ยนี่จระเข้โอ้โหสีสวยสีสวยเหมือน
จระเข้ก็เหมือนนะเอาจริง
425 บาทแต่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สวย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ซื้อ
ซื้อหน่อยดิ
หนึ่ง
ซื้อหน่อยดิไม่งั้นนอนแล้วนะกูนอนตรงนี้เลยนะ
ลงไปเลยลงไปดิ้นเลยพี่
ไปซื้อให้หน่อยดิ
นี่คนเขาไปแล้วพี่นอนเลยน้อง
ไปซื้อให้หน่อย
เร็ว
ไปซื้อให้หน่อย
ลงไปดิ้นก่อน
นาฬิกาปลุกน่ารักมากของดิสนีย์นะฮะ
เฮ้ยมันมีไฟด้วยเหรอ
กดตรงนี้มันจะมีเสียง เขาบอกว่ามันมีไฟนะแต่ไม่รู้กดตรงไหนอ่ะ
มันจะมีไฟอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
1,900
อ๋อมันมีสี่ตัวสี่แบบ
สี่ตัวให้เลือก
ไหนดูR2ดิ
แวบ
เอ้ยน่ารักไหนกดเสียง
เสียงคลาสสิกเลย ปูดีปูดี
เออหนูจะดิ้นนะพี่ถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ
ดิ้นเลยดิ้นแล้วเดี๋ยวให้
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงนะ ซื้อให้เลยนะ
เดี๋ยว
<laughs>
เนี่ยเวลาผมไปหาหมอฟันแต่ละทีอ่ะมันจะเป็นซิลิโคนหมอให้ทำอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ อ่า
สองข้างแล้วให้จับไว้เวลาจะถ่ายฟันหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อ
เกมอะไรอ่ะ
อ๋อแหกปากใช่ไหมจับเวลาแล้วให้พูดคำเนี้ยแล้วก็ให้เพื่อนทาย
เออ
อ๋อ
ว่าพูดว่าอะไร
เออ โอ้เดี๋ยวนี้มินมีเกมอะไรอย่างนี้ออกมาให้เล่นด้วยเหรอ
ว่า น้ำลายใหญ่เต็มแน่เล่นอย่างนี้
นวัตกรรมใหม่สำหรับเด็กน้อยนะครับ
แอร์บัตเหรอ
ฝากถือหน่อยมันไม่ใช่ airbrush บ้องมันเป็นปากกาเว้ย
เออ
ปากกามาเสียบปากกาสีสีอ่ะแล้วลมก็ยิงปากกาออกมาวาดรูปได้
ครับ ไอ้ยา
อ๋อแต่เป็นปากกาของเขาปะ
ใช่
อ๋อเอ้ยฝึกให้ใช้
โอ้
airbrush ตั้งแต่เด็กโอ้โห
ฝึกให้ใช้ airbrush ใช่
โห
แล้วสีออกมาเป็นสีเทียนนะ
โอ้โหโคตรล้ำ
นี่ไงแล้วเช็ดง่ายๆเป็นสีชอล์กที่เช็ดได้ดูสะอาดเอี่ยม
ไว้บอก เช็ดก็ออกคือเอาจริงต้องบอกก่อนนะว่า airbrush เนี่ยสำหรับคนเป็นเด็กหัดเรียนศิลปะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เด็กจะสามารถมี
control ได้นะ
ใช่แล้วไม่มีที่ไหนสามารถเปิดสอนให้ใช้ airbrush กัน
อืม
อืม
ดูต่างประเทศเขาคิดถึงเยาวชนน้อยๆ
อืม
หัดเรียนรู้เรื่องศิลปะโดยทำ airbrush ของเล่นมาให้ใช้ผ่มกราบเลยใน
ใช่ ใช
Toys R Us ในชิ้นนี้ผม ภูมิใจสุดแล้ว
ประทับใจนะ
ประทับใจสุดแล้วบ้านเราคือจะมีสีเทียนเฉพาะที่เราไม่สามารถผสมได้ใช่ไหมแต่นี่เราสามารถ
เออ
ผสมเฉดเอง
จุ่มสีลงไปเหมือนงานทดลองแล้วก็ใส่แท่งสีลงไปแล้วก็กดอัดเป็นแท่งขึ้นมา
มันเป็น marker นะไม่ใช่สีเทียนนะ
ใช่ marker นี่เหมือนงานทดลองเลย
อ่า ใช่
เหมือนเราได้ create สีเองอ่ะแล้วเอามาใช้เองอ่ะเหมือนโทนสี
อ๋อ
ใช่เหมือนโคปิกอ่ะ
นั้นสำหรับว่า
อ๋อ
เลโก้ตัวยักษ์เว้ย
อืม
คือเป็นชุดอ่ะ
เป็น costume เหรอนี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนใช่เป็นหมวกแข็งๆไงให้เราใส่
อ๋อแล้วก็
ให้เราตัวให้ตัวเราเป็นเลโก้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดี
ให้ตัวเราเป็นแบทแมนหรือ
เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
โหนี่น่าจะปั่นอยู่เนี่ยให้น้องๆหนูลูกๆคุณเป็นแบทแมน
เอ้ย เลโก้ มันจะเป็นชุดไงอ๋อ
ชุดนวม
ก็ปล่อยรถ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
มันคืออุโมงค์รถไฟฝรั่งมันเล่นของเล่นดีกันจังเลยเนาะ
ขอดูข้างหลังหน่อยสิอู้
แกะมาแพ็กเกจก็คือภูเขานั่นแหละแล้วก็มีรางมีอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
3,500
เฮ้ยแต่มันเจ๋งมากเลยนะ
เจ๋งอยู่
ดูดิดูดิดูดิทำมันเมืองอ่ะ เออก็ดูเดี๋ยวดูแพ็คดิพี่แพ็คอย่างนี้ใครจะไปรู้วะมันจะงงๆอ่ะ
เท่นะ ถ้าไม่ดูด้านหลังเราก็ไม่รู้นะ
เออ
National Geographic เขาก็มีตุ๊กตานะเบส
อ้าวเขาก็ต้องสู้กับ Animal Planet ดิ
นี่นกฟลามิงโก้สวยนะ
เอาจริง detail ดีเลยแต่เป็นตุ๊กตา
detail ดีเลย มีประวัติให้ด้วยแน่นอนสีสันก็สวยงามดูลูกตาไหมครับสวยไม่สวยต้องดูที่ลูกตา
ปิ๊งปิ๊ง โหเอาจริงเหมือนเลยอันสีจริงๆสวยมาก
สวยอ่ะให้ดูตัวนี้อ๋อตามันจะหลับๆครึ่งนึง
นี่หนูว่าอันนี้สวย
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
นกอะไรไม่รู้แต่น่ารักอะดูดิแล้วอันนี้เป็นสกรีนนะพี่
น่ารักนะ ใช่สกรีนลงไป499 บาททุกแบบเลย
อุ้ยชั้นนี้ดูสดใสดูนี่ นกมันน่ารักนกสีสีอุ้ยนี่น่ารักมาก
Hummingbird ป่ะเนี่ยนี่ก็น่ารักนะ
ไหน อ๋อจิ้งจอก
จิ้งจอกทะเลทราย
เฮ้ยพี่อันนี้น่ารักนกกระจอกป่ะวะ
ไม่น่าใช่
นกอะไรอะน่ารัก นี่มีนกเงือก และเราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย ได้อะไรมา
ได้ kyloren มาลำหนึ่งลำเล็กแล้วก็นี่นะ The Ultimate Guide to Play ของลดราคาทั้งหลายแหล่
อ๋อพวกแคตตาล็อกเลยค่ะ
มาหยิบฟรีกันได้เล่มหนาใช้ได้เลย
อ๋อดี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 
ได้มาไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เลยครับไปดูของเล่นเดียวดูคนขาย
ดูกันค่ะ
คนขายอะไรคนขายอะไร
คนขายเลโก้
ไอ้นี่สะกิดจังเลยคนขายเลโก้น่ารักคนขายเลโก้น่ารัก
ถ้าใครอยากรู้ว่าน่ารักขนาดไหนก็มาที่ Central World
ใช่
Toys R Us
ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
บอกก่อนว่าทำไมวันนี้อ้างไม่มา
อ้างเป็นโรคกระเพาะมากินยาอยู่ที่บ้าน
วันนี้พี่บ๊องมาแทนแน
ใช่มาเทอมใครบอกคิดถึงก็มาแล้วนะครับ
่